สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาทำฮอร์โมนนมสดกันค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ การทำฮอร์โมนนมสดครั้งนี้ ไม่ได้ให้เห็นรูปขวดนมกับรูปนมเปรี้ยวนะคะ เพราะว่า กลัวติดลิขสิทธิ์ค่ะ ลืมดึงฉลาก นมเปรี้ยวออก แล้วก็ลืมดึงฉลากของนมสดออกติดยี่ห้อ แล้วกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็เลยให้ดูตอนที่ว่าเทผสมลงถ้วยแล้ว ก็ส่วนผสมก็กากน้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ นมสดขนาด 240 มิลลิลิตร นมเปรี้ยว 2 ช้อนโต๊ะ ตีให้เข้ากันค่ะ ด้วยความที่ว่ากากน้ำตาลจะเหนียวหนืดมากเลยนะคะ ก็เลยต้องคนนานหน่อย แล้วถ้วยก็เล็กๆ ลืมใช้ถ้วยใหญ่ ก็ค่อยๆคนนะคะ คนไปคนมาเหมือนกาแฟนมสดเลยค่ะ น่ากินนะคะ เนี่ย ก็คนจนกากน้ำตาลจะคลายตัวออก เพราะว่ากากน้ำตาลจะหนืดมาก กากน้ำตาลซื้อมาแกลลอนใหญ่หนึ่งเลยค่ะ หลังจากที่คนส่วนผสมทั้ง 3 อย่างเข้ากันดีแล้ว กากน้ำตาลคลายตัวเข้ากับนมสดนมเปรี้ยวแล้ว ก็กรอกใส่ขวดน้ำอัดลมนะคะ ควรที่จะใส่ขวดน้ำอัดลม เพราะว่า ขวดน้ำอัดลมจะทนแรงดันของแก๊สได้นะคะ เพราะว่า เวลาเราหมักเนี่ยผ่านไป1คืนนะคะ พวกแก๊สมันจะเป็นแก๊สจุลินทรีย์นะคะ ก็จะทำให้ขวดเสียรูปหรือว่าขวดระเบิดได้ 24 ชั่วโมงเราก็คลายขวดครั้งหนึ่ง เปิดขวดให้แก๊สระบายออกมาค่ะ ขวดน้ำอัดลมจะมีข้อดีคือทนแรงดันแก๊สจากฮอร์โมนนมสดได้นะคะ เวลาการใส่ถ้าท่านใดทำเยอะๆเนี่ยไม่ควรใส่เต็มนะคะ ควรเหลือไว้เหลือปากขวดไว้สัก1ส่วน แล้วก็เติมน้ำฮอร์โมนนมสดใส่ลงไปในขวดแค่2ส่วนนะคะ เดี๋ยว แม่มะลิซ้อนอธิบายเกี่ยวกับคำว่าฮอร์โมนนมสดก่อนนะคะ ฮอร์โมนนมสดคือการนำเอานมจืดผสมกับนมเปรี้ยว และผสมกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เพื่อให้จุลินทรีย์ภายในนมเปรี้ยวย่อยสลายธาตุอาหารในน้ำนม ทำให้พืชสามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ง่าย ช่วยบำรุงใบ พืชใบผักให้เขียว สวย หวานกรอบอร่อย เหมาะสำหรับฉีดพ่นผักสลัด ผักสวนครัว และผักกินใบชนิดต่างๆค่ะ ประโยชน์ของฮอร์โมนนมสด ข้อที่ 1 ช่วยให้พืชเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง เพราะในน้ำนมมีสารอาหารโปรตีนสูง อย่างเคซีน โกลบูมิน อัลบูมิน และกรดอะมิโน ที่เมื่อถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายแล้วจะกลายเป็นธาตุไนโตรเจน จึงมีส่วนช่วยให้พืชเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง เร่งต้นเร่งใบให้โตอย่างรวดเร็ว ข้อที่ 2 เพิ่มความหวานกรอบให้กับผลผลิตผักของเรา การฉีดรดพืชทางใบด้วยฮอร์โมนนมสด สามารถเพิ่มความหวานกรอบให้กับผลผลิตได้ ไม่ว่าจะเป็นผักสลัด ผักสวนครัวหรือผักกินใบชนิดต่างๆนะคะ การใช้ฮอร์โมนนมสดใช้อย่างไร การใช้ฮอร์โมนนมสดหลังจากที่หมักทิ้งไว้ 3 วันจนได้หัวเชื้อแล้ว เมื่อจะนำมาฉีดพ่นหรือรดน้ำหรือบำรุงพืช ให้นำมาผสมกับน้ำในอัตราส่วน 1 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรเสมอ เช่น ใส่ขวดฟอกกี้ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบ หรือว่าถ้ากะประมาณยากนะคะ ก็ 1 บัวรดน้ำขนาด 5 ลิตรเนี่ย ใส่ฮอร์โมนนมสดลงไปสัก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ โดยหากพ่นทางใบเพื่อเพิ่มความหวานกรอบนะคะ ให้กับผักชนิดต่างๆเนี่ยควรฉีดพ่นช่วงเช้า เพราะว่าช่วงเช้าปากใบพืชจะเปิดค่ะ ทำให้พืชได้รับสารอาหารได้ดีกว่ารดตอนกลางวัน สำหรับรดตอนเย็นนะคะ ประทานโทษสำหรับรดลงดินจะรดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ค่ะ แล้วก็ควรที่จะรด 3-5 วันต่อครั้ง ไม่ต้องรดทุกวันนะคะ ถ้ารดทุกวันก็พืชได้เกินก็ไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ แม่มะลิซ้อนก็บอกวิธีทำฮอร์โมนนมสด บอกวิธีการใช้ บอกวิธีการรดนะคะ หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นยังไง นาขวัญ นอนสบายเลยนะลูก นอนสบายเลย นุ่มไหม